เพื่อให้มันไปจุดที่ success ได้อะคุณตง คิดว่าเสียสละอะไรไปแล้วบ้างครับ
โอ้ ผมว่ามันคือการ ทุ่มเททำงานนะ เราต้องจริงจังการทุ่มเททำงาน การใช้เวลา นะครับ แล้วก็ resource ทุกอย่างเนี่ยมันมันมามาเพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อให้ก้าวก้าวกระโดดขึ้นมาได้ แต่ถามว่า success ของแต่ละคนผมว่ามันก็แตกต่างกันไปอ่ะ บางคนอาจจะมองว่าฉันต้องการเป็นเจ้าของบริษัท ฉันต้องการเป็น ซี อี โอ หรือบางคนอาจจะมองว่าฉันมีเท่านี้ฉัน happy แล้ว แต่ฉันต้องการเวลาครอบครัวมากขึ้น ต้องการเวลากับการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว หรือว่าฉันอาจจะหา inspiration ในชีวิต อันนี้แล้วแต่ว่า definition ของคำว่า success ของแต่ละคนคืออะไร
แล้วอย่างเงี้ยคุณตงมองว่าความ success ของคุณตงอะคืออะไร
ครับ ผมว่าความ success เนี่ย อันดับแรกเราต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าเรามี financial freedom ได้ยิ่งดีนะครับ อันดับที่สองคนรอบๆตัวเราอ่ะ คนใกล้ใกล้ชิดของเราทั้งครอบครัวของเพื่อนหรือว่าองค์กรของเราอ่ะ เวลาที่มีเราอยู่แล้วมันดีขึ้น เราสามารถช่วยพัฒนาปรับปรุงเขาได้นะครับ แล้วอันที่สามที่ผมคิดว่าเป็น ultimate คือการที่เราช่วยให้คนอื่น success คือ บนบนเขาเรียกอะไรบนทางเดินของการทำงานมันมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ บางครั้งมันยากเนาะแล้วก็ถ้าเราสามารถบอก shortcut เราสามารถบอกสิ่งที่คนต้องระวัง และช่วยให้คนอื่นเขาหาทางเดินของเขาเองเจอ หาทางที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในแบบของตัวเขาเองได้ ผมคิดว่านั้นนะมันจะช่วยต่อยอดและทำให้ ให้วงจรของความส่งต่อ pay it forward ความ success ออกไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยครับ